We will be arriving shortly at Chatuchak Station.
นี่ถึงสถานีจตุจักรแล้ว อันนี้มันตรงไหนของจตุจักร แสดงว่าก็ใกล้ถึงแล้วหรือเปล่า
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย Doors will open on the left-hand side of the train.
ใช่ครับ ตึกของกระทรวงพลังงานนี่จะเด่นเลย
อันไหนสีเขียวเหรอ
สีเขียวที่เป็นรูปทรงกระบอก
อ๋อเหรอ จริงเหมือนไฟแช็กเนาะใช่ไหม เขาทำเป็นรูปอะไร
เขา เขาทำเป็นพวกทรงกระบอก
เหรอ
ครับรถก็จอดที่จตุจักรสักแป๊บหนึ่ง เคลื่อนขบวนไปแล้วครับ นั้นเห็นตึก มีแต่ตึกกับคอนโดไกลๆนะครับ
อ๋อ
สถานีต่อไป สถานีกลางบางซื่อ
เนี่ย ถึงบางซื่อ
The next station is
แล้ว
อืม
บางซื่อ Grand
โอ้อันนี้นะคะวิวตึกเต็มเลย อารมณ์เหมือน คนชานเมืองเข้าในเมือง โอ้ ทะเลตึก สวยจัง
ทะเลตึกนะครับ
ดูมุมนี้สวยดีเนาะ
มุมนี้สวยเพราะว่า
รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินมันเหมือนมันเข้าในเมืองมาแล้วแต่นี้มันกำลังจะเข้าเมือง
ไม่มีตึกบัง
ใช่
นะ นี่เหรอ ครับ ก็รถก็จะโค้งๆหน่อยนะครับอันนี้เป็น ผู้โดยสารที่อยู่ใน สถานีรถไฟฟ้าสีแดงนะครับ อ่านี่มาถึงจุดนี้ก็ยังเห็นเอ่อทาง เอส ซี บี อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ตึกของกระทรวงพลังงานนะครับ ตึกเขียวๆครับก็วิว วิวสวยครับ เพราะว่า
ผ่านเลย
ที่ดินของ ทางรถไฟนี่เขามีเยอะนะครับ เพราะนั้นชานชาลาสี่สาม
อันนั้นหมอชิดปะน่ะหมอชิดปะ
นะ
เนี่ยหมอชิดจริงๆ
นะครับอันนั้นหมอชิดนะครับ หมอชิดใหม่
สถานีปลายทาง
ปลายทางนะครับบางซื่อ
สถานีกลางบางซื่อ บางซื่อ Grand Station Terminal Station.
ครับนี่สภาพในรถไฟฟ้า สีแดงนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นบ้าง นี้ถึงปลายทางก็จะเคลื่อนช้าๆนะครับ ตรงนี้จะทางจะโค้งๆหน่อยนะครับ ข้างทาง รู้สึกว่าวิวตรงนี้ไม่ค่อยสวยไปฝั่งนู้นดีกว่า
ประตูจะเปิดทางด้านซ้าย
นะตึก
Doors will open on the left-hand side of the train.
ปูนซีเมนต์ไทย นะครับโดน บัง พอจะถ่ายปุ๊บอ่าโดนบังปั๊บ ก็อยู่ในสถานีก็จะมืดๆหน่อยนะครับ ครับ รถไฟก็ค่อยๆชะลอนะครับ อืด ข้างในนี้สว่างมากเลยครับ
ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงพอดี
จากจุดเริ่ม
ใช่ประมาณประมาณเกือบเที่ยงแล้ว
ครับ ก็ตอนนี้ก็เกือบเที่ยงนะครับ ครับก็ออกมาแล้วนะครับ จากสถานี ออกจาก รถไฟสีแดงนะครับ จากบางซื่อนะครับ นี้กำลัง ทำทางอยู่ อันนี้ อันนี้เดินลง จะเดินลง